สวัสดีครับพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamily เราจะพาพี่น้องมาปล่อยว่าวจุฬานะครับ ขนาด 250 เซนติเมตรก้านลานนะครับพี่น้องสนูยังไม่ได้เข่งนะครับ ว่าวของเรา ครับนี่ติดไฟเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนไม่ได้ปล่อยเพราะว่าไม่มีคนวิ่งให้นะครับ 250 นะครับ 250 เซนติเมตรนะครับผมจะลองปล่อยหลายๆวิธี ถ้ามันไม่ขึ้นก็เปลี่ยนวิธีเรื่อยๆ ช่วงแรกจะปล่อยจากมือเลยนะครับ ปล่อยจากมือแล้วก็ค่อยเอาตั้งปล่อย แล้วก็ค่อยโยนปล่อยถ้ามันไม่ขึ้นครับ อ้าว เดี๋ยวเข่งธนูก่อน อ้าวลืม ไหนว่าว นู่นครับ ลมเบาๆครับ ว่าวก็ขึ้นดีครับขึ้นสวยอยู่ครับ นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดด้วยนะครับน้องข้าวหอมด้วย ลมเบานะครับ ไม่รู้ถึง20หรือเปล่า19 20เองครับนี่ ผิดคาดครับ ว่าสัก24หน่อย24 25นี่น่าจะ ดีนะครับ อันนี้20 21ทำให้ว่าวประคองตัวอยู่ได้ครับ ลมมาเป็นบางช่วงครับ ถ้ามาก็สนูดังครับ นะครับ ไหนว่าโอน2 เมตร 50นะครับ กาลานครับ แต่ว่าว่าวมันไปถั่วทีบด้วยครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสมันจับไม่ทัน นะครับเนาะ ว่าวไปทางขวา ไปทางขวานิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ขอไปดึงดูว่าวก่อน โอเคเดี๋ยวจะไปปล่อยอีกตัวครับ ครับตอนนี้น้องนิวก็เอาว่าวมาปล่อยด้วยเป็นว่าวของน้องนัทใช่ไหม
ครับ
เป็นว่าวแม่ลูกขนาด2 เมตรไหมนี่
2 เมตรครับ
2 เมตรนะครับนู่นอยู่ข้างบนครับ ก็เป็นว่าวไม้ไผ่นะครับ เอ้ากล่อง ว่าวอยู่ใส่เนี่ยมันเห็น มันเป็นสีเขียวครับว่าวสีเขียวน้ำเงินมันก็เลย มองไม่ค่อยเห็นครับสนู เป็น เนี่ยมองเห็นครับพี่น้อง แต่ในกล้องอาจจะเห็น นู่นนะครับสองตัวอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เป็นว่าวของน้องนัทนะครับ ขนาด200 เซน ทำจากไผ่สีสุกนะครับ สีสุกบ่นี่
แม่นครับ
ผ้าล่ม เม็ดละจักบาทนี่ผ้าแบบนี้
เมตรละ30ครับ
หน่อยบ่แพงตัวนี้ มันบ่ยืดเลยว่าผ้าแบบนี้
บ่ครับ
ผมเชื่อว่ามันจะเป็นผ้ารุ่นใหม่ มันบ่แม่นผ้าตารางเนาะ มันบ่แม่นผ้าตารางดึงแห้งบ่ เนี่ยไปเห็นมือเสาแล่นนี่บ่แม่นบ่
แม่นครับ
เพราะว่าบีมันได้แล่นนำบ่เดะนี่
บ่ครับยังบ่ทันเห็น
ดึงแฮงโพด บ่ไหว ตอนนี้ก็มีเซียนว่าวมาเพิ่มนะครับ4คนนะครับ เป็นเซียนว่าวบ้านโนนสาย นำทีมนะครับ มา มีน้องนัท นะครับ เรียนอยู่บ้านตึกชุ่มนี่บ่ อยู่ม.1 แม่นบ่ อัน2คนนี่ อ๋อ ทางนั้นมีคนปล่อยหลายบ่ทาง บ้านโนนสายทางเจ้นั่นไหมผมเชื่อมีอยู่เด้ แถวเสาโทรศัพท์นั่นผู้ใดปล่อยแถวนั้น
มีอาเกินครับ
บ่ อ๋อไอ้ Google นั่นบ่
แม่นครับ
เสือกมีซ้ำนี่บ่สั่นซ้ำนี่เห็นบ่
โอ้ย บ่ครับอันนี้ยืมเสียพี่บีมาเลย
บ่ ถ้าสั่นซ้ำนี่มันบ่ถึงลมนะสั่นไปยามคืน ค้างคืนบ่น่าสิรอดว่ะ สูสี
บ่เห็นบ่ครับเวลาแบบ
จุฬาน้อยบ่อยากสิขึ้นมันขึ้นคราวเดียวก็ลง เจิดไปเจิดมาไปจั่งใด เสือกมันใหญ่โพดบ่รึจั่งใด มันเบา มีสองอย่าง